รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย GC เคมีที่เข้าถึงทุกความสุข บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
ความคิดดีๆ บางทีก็ได้จากเด็กๆ กระถางจากต้นกล้วย ทั้งรักโลกและแฮนด์เมด เด็กๆ ช่วยครูคิด ช่วยครูทดลอง ได้ส่งประกวด ตอนนี้ก็ได้ทุนมาพัฒนากระถางกล้วยกล้วยได้ไปต่อ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ไอเดียเด็กๆ โรงเรียนวัดราชสัทธาธรรม ปทุมธรรมโชติ ที่จังหวัดปทุมธานีนี่เอง
วันนี้เรามาอยู่ที่ปทุมธานีนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในโรงเรียนวัดราชศรัทธาธรรมกันค่ะ ที่นี่นะ มีกล้วยหลายสายพันธุ์มากๆ เขาทำเป็นแปลงทดลองอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ดูผลผลิตที่เด็กๆทำจากกล้วยด้วยนะคะ ไปข้างในกันเลย ศูนย์รวมสายพันธุ์กล้วย นี่เราแอบมาก่อนนะ เดี๋ยวมาแอบดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปคุยกับคุณครูกันนะ
เราไปที่โรงเรียนวัดราชสัทธาธรรมปทุมธานี ไปตามหากระถางรักโลกที่ทำจากต้นกล้วย จากฝีมือเด็กๆ เด็กประถมด้วยนะ หน้าตาประมาณนี้ ให้น้องๆเล่าให้ฟังดีกว่าว่าจากต้นกล้วยทำยังไงให้ออกมาเป็นกระถาง ผู้ใหญ่ยังคิดไม่ออกเลยอะ
อันนี้ก็คือ
เป็นใยกล้วยนะคะที่ตากแห้งแล้วค่ะ
กวนอะไรอ่ะ กวนแป้งเปียกหรือว่ากวนพี่เขา
ค่ะกวนกาวแป้งเปียกค่ะ
อ๋อ นึกว่ากวนพี่เขา
เสร็จแล้วนะคะก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
คลุกเคล้า มันแห้งไปป่ะ เราเติมน้ำได้ป่ะอย่างเงี้ย
เติมไม่ได้ค่ะเพราะว่า
เติมไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสูตรเหรอ
มันไม่เข้ากับ
มันไม่เข้ากัน
อันนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ เราต้องประมาณนี้
ใช่ค่ะ
หนึบๆหน่อยเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช้ได้ยังลูก texture เนี้ย
อันนี้ยังใช้ไม่ได้ค่ะต้องละเอียดประมาณนี้ค่ะ
อ้าวเหรอละเอียดประมาณไหน
ต้องละเอียดทั้งที่ว่ามันยังไม่เป็นขุยมันไม่เป็นขุยค่ะมันต้องเข้าเนื้อเดียวกันเลย
ไม่มีแห้งๆอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้จะได้สักกี่กระถางคะ
อันนี้ได้หนึ่งกระถาง
หนึ่งกระถางเลย
หนึ่งกระถาง
ค่ะ
หนึ่งกระถางเล็กๆเนาะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วคือมันต้องติดกันให้หมดใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ต้องไม่มีตกลงในกระถาง เอ้ยกระมังเลยฮะ เขากำลังอัดแล้วดู
มันเยอะไปเปล่า
เยอะไปไหมโอ้ยมีปรึกษากันด้วย
เอาหน้า
ได้อยู่ปะ
ดูก่อน
ได้ค่ะ
เคยทำกระถางที่ดำที่สุดคือกระถางนี้ปะ
น่าจะใช่ค่ะ
ใช่ไหมลูก อันไหนดีกว่ากันเหมือนกันไหมใช้ได้เหมือนกันปะ
ได้ค่ะ
ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
ใช้ได้เหมือนกันค่ะแค่แตกต่างกันที่สี
อ๋อ อ๋อเอาจะเสร็จแล้วนี่
เอาอัดลงไปด้วย
ไหนจะเสร็จแล้วนี่อ้าวสรุปดึงไม่ออก เสร็จแล้ว ต้องแต่งขอบไหมลูก
แต่งค่ะ
ไปยุ่งเขาอีก <laughs> อ้าวเราก็อยากให้มันสวยๆแต่งอ๋อเขาก็แต่งเขาก็บีบบีบบีบอย่างนี้ฮะ
ได้ค่ะ
ให้ปากมันเรียวๆอะเหรอ
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ว่ากาบกล้วยเอามาใช้ประโยชน์แบบนี้ได้ ซึ่งก็ต้องทดสอบทดลอง กว่าจะได้ออกมาเป็นต้นแบบสำหรับเด็กประถมต้องลงมือทำแบบนี้ก็ไม่ง่ายนะ
คือให้เด็กคิดหัวข้อโครงงานก่อนค่ะ ว่าเห็นว่าโรงเรียนเราเนี่ยควรจะแก้ปัญหาอะไร ทีนี้เด็กตอนแรกคือเด็กไปเจอว่ามีใบไม้หล่นทุกวันใช่ไหมคะใบไม้เยอะก็เลยเอาใบไม้มาทำกระถาง แต่ทีนี้พอทำแล้วมันคือ
อ๋อ มันทำไม่ได้
มัน ก็เลยมีการได้เปลี่ยนใหม่อะลองมองใหม่สิว่าโรงเรียนเรามีปัญหาอะไรอีกมีอะไรเยอะอีก ทีนี้เด็กเขาก็ได้เห็นว่าโรงเรียนเราหนึ่งมีกล้วยเยอะก็เลยว่า เคยแบบอยู่บ้านนี้ค่ะ เคยเจอแบบ เชือกกล้วย ว่ามันเหนียวๆนะคุณครูสามารถเอาไอ้ใยอันเนี้ยมาทำเป็นกระถางเหมือนใบไม้ได้ไหม
อืม
ก็เลยว่าเด็กก็เลยได้แบบลองคิดแล้วก็มาช่วยกันทำค่ะกับคุณครูปี63 ค่ะ
อืม อ๋อ ปี 63 ครูกับนักเรียนนะก็มาช่วยกันหาวิธีว่าทำยังไงให้มันขึ้นเป็นกระถางได้
ใช่ต้องหยุดไป ใช่ค่ะ ก็คือเราต้องลองผสมแป้งเรื่อยๆว่ามันแบบอัตราส่วนพอดีกัน ถ้าแบบมันเหลวเกินไปเงี้ยค่ะ มันจะต้องใช้ใยในกล้วยเนี่ยเยอะ
อ
แต่ถ้ามันพอดีพอดีอย่างเงี้ยค่ะ
ืม
มันก็จะใช้ในอัตราส่วนที่เหมาะสม ก็ต้องหาความเหมาะสม
อืม มันพิเศษยังไงบ้าง
คือหนึ่งนะคะ แน่นอนเลยไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม สามารถปลูกได้ใช่ไหมคะ แล้วสามารถแบบเวลาเขาเริ่มจะ พังๆแล้วอะค่ะ
เป็นต้นกล้า
ใช่ใช่พอ รดน้ำเรื่อยๆค่ะ มันจะเริ่ม
เอาลงดินได้ไหมอาจารย์
ไม่อยู่ตัว ลงได้ค่ะเอาลงได้ทั้งกระถางเลย
เออ
ไม่ต้องแกะถุงดำปลูกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสมมุติเขาใช่กลายเป็นปุ๋ยไปได้
กลายเป็นปุ๋ยไปด้วยเลย
อืม
เลย
อืม
ค่ะ ประมาณนี้
ตอนนี้มีโครงการ ที่ขอรับบริจาคมานะคะกับปตท
อ๋อ
GC
อ่า
เราก็จะขยายหรือว่าคิดเพิ่มไปก็คืออาจจะใช้เครื่องเป็นอยู่ในระยะเริ่มต้น
ค่ะ
อ๋อ
ที่จะใช้เครื่องอัดมันก็จะทุ่นแรงไปเรื่อยแต่ว่ามันก็ต้องทดลองต่ออีกว่าเราจะอัดยังไงถึงจะได้ออกมาเป็น
ใช่
วัตถุดิบที่เราพอใจ
อืม
ใช่เพราะ
ก็ของอือหือ
เราอยากจะทำให้บางกว่านี้
เดี๋ยวพอได้ทุนมาแล้วเราก็หาเครื่องมือหาอะไรมาพัฒนาของเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อใช่ไหมคะอาจจะใช้เครื่องมาอัดให้มันทันสมัยมากขึ้นเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเวลาทดลองต้องให้เด็กๆไปช่วยทำไหมอาจารย์
ให้ดูค่ะ
ให้ค่ะ
อ๋อ
ให้ดูด้วยกันให้ทดลองด้วยกัน มันก็ต้องทดลองหมดนะคะทั้งใช้แป้งเปียกหรือว่า
อ๋อ
ใช่
อัดเลยได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อย่างน้อยๆก็คือเห็นว่าต้นกล้วยอ่ะสามารถเอามาใช้ประโยชน์
ใช่ค่ะ
อื่นได้นอกจากในรูปแบบเดิมๆที่เราเคยทำ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นแนวคิดที่ได้จากเด็กๆเด็กๆเขาสนใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเดินไปข้างๆหอประชุมก็จะเห็นพื้นที่เล็กๆที่ปลูกกล้วยหลายสายพันธุ์ ก็เพราะที่นี่ชาวบ้านปลูกกล้วยกันแทบทุกบ้าน กล้วยก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของที่โรงเรียนแห่งนี้ไปด้วย
ก็ตอนแรกที่มารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนที่นี่นะคะก็มาดูว่าเอ๊ะโรงเรียนนี้มีอะไรที่พอที่จะเป็นเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์
ค่ะ ค่ะ
ก็มองไปรอบๆ แล้วก็เจอว่าโรงเรียนเราเนี่ยโดยรอบเลยก็คือทุ่งนา
อะฮะ
แล้วข้างๆทุ่งนาก็คือ คันนานะคะ ก็จะเป็นกล้วย กล้วยเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกอย่าง ทั้งลำต้นใบผลได้หมดเลย อย่างนั้นเรามาทำสวนกล้วยดีกว่า คุณครูก็เห็นด้วย ก็เริ่มจากการที่เราไปขอพันธุ์กล้วย
อ๋อ
จากที่ชาวบ้านมีลูกศิษย์เป็น
ค่ะ
เจ้าของร้านขายพวก พืชพันธุ์ต่างๆ
ต้นไม้
ต้นไม้ต่างๆเลยค่ะ ก็เลยขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้
ตอนแรกมีกี่สายพันธุ์คะ
ตอนแรกๆเลยที่หาได้ก็คือมีกล้วยนาคกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่
ที่หาได้
ลูกศิษย์ก็เลยหามาให้ มีกล้วยมาฮอย
อ๋อ
กล้วยสุวรรณ กันลีกล้วยน้ำว้าดำกล้วยตานีดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ
มากมายเลย การที่เราทำอันนี้ขึ้นมาจุดประสงค์อย่างหนึ่งของโรงเรียนก็คือเป็นสถานศึกษาพอเพียง
ค่ะ
โดยยึดหลักตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9นะคะเราจะส่งโรงเรียนเข้ารับการประเมิน เราจะต้องมีตัวที่เป็นตัวเชื่อมโยง ต้องทำอะไรให้มันเป็นระบบในโรงเรียนทั้งหมดเลย ก็เลยเอากล้วยนี้ขึ้นมา แล้วก็ในห้องเรียนก็จะต้องมีเด็กก็ต้องเรียนด้วยนะคะ ปีหน้าเราจะส่งเป็นศูนย์การเรียนรู้
อืม
บูรณาการมีการถอดบทเรียน
ค่ะ
3 ห่วง 2 เงื่อนไข อันนี้คือจุดประสงค์หลักที่โรงเรียนของเราจะต้องการพัฒนาให้จากสถานศึกษาพอเพียงเป็นศูนย์การเรียนรู้เนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
คือฝึกทักษะการคิดอย่างมีเหตุผล
อะฮะ
ให้กับนักเรียน
ค่ะ
แล้วก็อันเนี้ย
ใช้ตัวเนี้ยเป็นแกนแล้วตั้งแต่ทำมา4ปีอะค่ะอาจารย์ มันแตกแขนง เป็นอะไรบ้าง
มันก็เพิ่มพันธุ์ที่หายากมากขึ้น
มากขึ้นอันเนี้ยเป็นรูปธรรม
ค่ะใช่ ต่อมาก็มีโครงงานกระถางใยกล้วยของเรา
อ๋อ
พัฒนากระถางใยกล้วย เราพัฒนาขึ้นมาโดยการใช้มือ
อือฮึ
แต่เด็กๆเนี่ยเขาไม่ได้ทำใยกล้วยแต่แรก เขาจะทำด้วยใบไม้
อืม
เสร็จแล้วเขาก็มองว่าอุ้ยเวลากล้วยมันล้มเนี่ย มันก็ทิ้งเอาตอนนี้เราก็ส่งเข้าประกวด
อ๋อได้
Connect ED
อ๋อ
เป็น1ใน2 จาก
ค่ะ
22 โครงงานของโรงเรียนทั่วไป เราเป็นโรงเรียนเด็ก
เออ
เราก็ได้มา แล้วเขาก็ให้การสนับสนุน
และโรงเรียนก็ใส่เรื่องกล้วยเข้าไปในแต่ละวิชาเรียน เหมือนชั้นเรียนวันนี้วิชาการงาน เด็กประถมปลายก็เรียนทำบายสี จากใบตองที่ได้มาจากที่บ้านของพวกเขาเอง ทำให้เด็กๆคุ้นเคยกับกล้วย และรู้จักใช้ประโยชน์จากมันมากขึ้น
คือคุณครูสอนแบบเนี้ยค่ะมา ตั้งแต่ปี 62 เลยไหมคะหรือว่า 62 นี่เราปลูกก่อนแล้วก็ 63 64 65 เราค่อยใส่เข้าไปในวิชาคะ
สอนมาตลอดค่ะเพราะว่าเรามีวัตถุดิบอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ที่บ้านเด็กๆก็มีเวลาที่เราให้เด็กทำพวกนี้ก็จะให้เด็กเอามาจากที่บ้านนักเรียนเตรียมอุปกรณ์มานะพวกใบตองเด็กๆจะเอามาเองนะคะเพราะที่บ้านก็มีอยู่แล้ว
อ๋อ สบายเลยนะ เขาอะได้มาแลกเปลี่ยนไหมว่าเออคุณครูเราทำอย่างนั้นได้ไหมอันนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมีได้คุยเพิ่มกันไหมคะ
มีค่ะมีอย่างอาทิตย์ก่อนที่เราลอยกระทงกันก็ให้เด็กทำ
อ๋ออุ๊ยเสียดายไม่ได้มาดูนะ
ลอยกระทงด้วยกันเด็กนักเรียนก็มือบอกว่าครูพับแบบนี้ได้นะหนูพับแบบนี้ได้นะอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเขาเห็นครูพับเขาบอกครูทำไมไม่สอนอย่างนี้หนูบ้างอย่างเงี้ยมันหลายแบบหลายวิธีใช่ไหมคะเราสอนไปอย่างเงี้ยเราอาจจะสอนได้ไม่ครบทั้งหมดแต่เขาก็จะเปิดเขาบอกว่าเขาพับที่บ้านหนูดู
อ๋อ
YouTube มาอย่างเงี้ยเขาก็มาพับให้ดูก็ถือว่าดีค่ะเขาก็มีการศึกษาจากที่อื่นมาก่อน
อ๋อ อ๋อ อันเนี้ยมันทำให้เหมือนกับว่าอยู่ในชั้นเรียนอะมันง่ายขึ้นไหมคะก็จดๆๆๆอย่างดี
เรียกว่าทำให้สนุกมากขึ้นดีกว่าค่ะ
สนุกมาก
นักเรียนอยากจะเรียนมากขึ้นอย่างถ้าเราบอกวันไหนวันนี้มีปฏิบัตินะเราจะทำอันนี้อันนี้กันอย่างเงี้ยก็กระดูกระตือรือร้นนะคะ
ก็ จ๊อกแจ๊กจอแจเลยเออ
กระตือรือร้นใช่อยากจะทำ อาจจะทำไม่สวยมากแต่ก็คืออยากจะทำอยากจะรู้มันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แนวคิดดีๆที่เด็กได้ไอเดียดีๆก็เพราะโรงเรียนใช้กล้วยเป็นตัวเชื่อมโยงผู้อำนวยการบอกว่าเด็กๆจะต้องเรียนการถอดบทเรียนพอไปเจอเรื่องอื่นก็ใช้การถอดบทเรียนที่เรียนจากเรื่องกล้วยเข้าจัดการได้โรงเรียนก็จะฝึกให้มีทักษะนี้จนเป็นอัตโนมัติติดตัวไปใช้ในชีวิตกันเลย และเด็กๆก็ทำให้เห็นกันแล้วจากผลงานที่มีโอกาสจะเติบโตได้อีกใบนี้นั่นเอง สุขแบบไทยใจพอเพียงพักกันสักครู่